ทำไมคุณแม่จะต้องมีเครื่องกรองอากาศไว้ให้ลูกด้วยคะ เพราะว่าอะไรคะ กรองอากาศเนี่ยมันจำเป็นมากๆนะคะสำหรับหัวใจของพยาบาลนะคะ แล้วก็มีเด็กๆนะคะ ที่เวลาป่วยนะคะ เขาน่าสงสารมากๆนะคะ ทั้งไอจามนะคะ จมูกก็แบบว่าแดงไปหมดเลยนะคะ บางทีต้องเข้าโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ก็ต้องให้พยาบาลสวนล้างจมูก เคาะปอด suction นะคะ ดูดเสมหะใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราป้องกันลูกไม่ให้เขาติด เชื้อดีกว่าไหมคะ
ให้เราใส่แมสที่มีความละเอียด ห้า ไมครอน สิบ ชิ้น ก็เทียบไม่ได้กับเครื่องกรองอากาศที่สามารถกรองได้ ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ ไมครอนนะคะ
จุดศูนย์สองสี่เนี่ยมันละเอียดถึงไวรัสค่ะ เราจะเห็นนะคะไวรัสนะคะ มันละเอียดมากๆนะคะ เพราะว่าเชื้อไวรัสนะคะ ณ ปัจจุบันนะคะ ความละเอียดเนี่ย ศูนย์จุดสาม ไมครอนที่เราเห็นตามท้องตลาดนะคะ เครื่องกรองอากาศเนี่ย มันไม่สามารถที่จะกรองสิ่งปนเปื้อนที่เป็นระดับไวรัสหรือสารเคมีอันตรายทั้งหลายได้ทั้งหมดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเราเลือกเครื่องกรองอากาศนะคะ ไหนๆก็จะซื้อแล้วนะคะ เอาให้มันครอบคลุมนะคะ เรื่องของไวรัสแบคทีเรียแล้วก็กัมมันตภาพรังสีด้วยนะ ฉะนั้นวันนี้ถ้าจะเลือกซื้อกรองอากาศนะคะ เลือก Atmosphere Sky เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ลด เจ็ดพัน บาทนะคะ ถ้าตัวเล็กอะ หมื่นเก้าพัน โอ้โห ลดแบบว่าสุดๆไปเลยเพื่อให้ทุกคนได้ใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพนะคะ ทักแชทได้เลยค่ะ